โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อตัวนักเตะแมนซิตี้ครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดรับนักเตะให้ดูเลยนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่ โอเคครับผมราคาก็ สิบห้าล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ โอเคครับผมนี่เป็นหน้าตาตอนจัดเสร็จนะครับผมผมเอามาตีเม็ดตีอะไรให้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม ลูกแรกครับผมบอลอยู่ที่โฟเดนส่งให้เดอบอยเดอบอยโฟเดน โฟเดนให้โดกูแล้วให้มาเตอุสนูเนสเดอบอยยิงซ้ายก็เรียบร้อยสิครับผม ลูกที่สองครับผมเป็นจังหวะสวนขึ้นมาของทางกองหลังนะครับส่งให้ฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ส่งให้กีริตกีริตกีริตลากไปเองจะยิงเองไหมแล้วส่งให้โดกูยิงขวาก็เรียบร้อยสิครับ เจเรมี่โดกูลูกที่สามอยู่ที่โฟเดนส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์พลิกมาแล้ว power shot ตรงซ้ายเรียบร้อยครับผมเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลูกนี้สวยมากๆครับลูกที่สี่ส่งให้กับโดกู โดกูให้รูเบนเดียสยังคึงอยู่แล้วส่งให้โฟเดนก็ยิงขวาครับผม ลูกต่อไปพยายามยิงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ครับแล้วก็คู่แข่งส่งพลาดแบบนี้แจ็คกรีลิชก็ปั่นขวาก็เรียบร้อยสิผมโอ้โหนอนดีใจ ลูกที่หกครับผมส่งให้แจ็คกรีลิชแจ็คกรีลิชไปเองครับไปเองแล้วส่งให้ฮาแลนด์ส่งให้โดกูแล้วโดกูก็เลี้ยงแล้วยิงขวาก็เรียบร้อยสิครับผมเจเรมี่โดกูลูกที่เจ็ดครับผมบอลอยู่ที่ฮาแลนด์ส่งให้แจ็คกรีลิชแจ็คกรีลิชขึงอยู่แล้วส่งให้ฮาแลนด์แล้วฮาแลนด์ส่งให้โฟเดนโฟเดนหลุดเดี่ยวมาเลือกยิงขวาปั่นปั่นโอ้โหฟิลโฟเดนลูกที่แปดครับผมอยู่ที่เดอะบอยเดอะบอยให้มาโดกูส่งให้โฟเดนไหลไปให้แจ็คกรีลิชหมุนหลุดมาเลยครับหลุดมาแล้วยังไง เลือกส่งให้โควาซิชยิงซ้ายก็เรียบร้อยสิครับผมมาเตโอโควาซิชลูกที่เก้าครับผมอยู่ที่โดกูส่งให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์พยายามไปแต่ว่าตัดบอลได้อีกรอบนึงแล้วฮาแลนด์ยิงซ้ายเรียบร้อยครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์ลูกที่สิบครับผมลูกสุดท้ายอยู่ที่รูเบนเดียสส่งให้กับฮาแลนด์ฮาแลนด์ไหลให้โดกูหลุดเดี่ยวไปแล้วครับดวลกับ goalkeeper และยิงผ่านตัวเรียบร้อยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปครับ